ยังประมาทไม่ได้สำหรับสถานการณ์โควิด -19 ที่วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบ 17,000 ราย ผู้เสียชีวิตยังสูงนะครับเพิ่มขึ้นถึง 124 ราย นายกรัฐมนตรีสั่งให้จับตา 7 วันหลังจากนี้ครับพร้อมกับบอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการเตรียมความพร้อมแล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าทุกคนได้มีโอกาสพักผ่อนและก็ท่องเที่ยวกันพอสมควรในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาแต่ว่าหลายคนก็ยังทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับตนได้ติดตามสถานการณ์ช่วงสงกรานต์ในหลายเรื่องทั้งเรื่องโควิดและอุบัติเหตุทางถนน นายกย้ำว่าได้สั่งให้ติดตามสถานการณ์โควิดหลังสงกรานต์โดยเฉพาะช่วง1สัปดาห์เพื่อประเมินสถานการณ์ โดยระหว่างให้สัมภาษณ์เป็นที่สังเกตกันครับว่านายกมีท่าทีอ่อนเพลียแล้วก็ถอนหายใจอยู่เป็นระยะระยะไปฟังครับ
ประเมินสถานการณ์ไว้ล่วงหน้าแล้ววันนี้ก็คงใช้เวลาประมาณสัก1 สัปดาห์ เพื่อเป็นการให้ทุกคนประชาชนที่ได้เดินทางไปมาได้มีการตรวจสอบตัวเองนะครับแล้วก็อาจจะต้องป้องกันตัวเอง บางท่านอาจจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านก็ขอให้มีการใช้ ATK ให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็ยินดีที่ทุกคนมีความสุข แล้วก็ยินดีกับทางด้าน เศรษฐกิจด้วยนะครับก็มีการท่องเที่ยวจำนวนมากพอสมควรทั้งเที่ยวบินการเดินทางเข้าออกประเทศไทยต่างๆทำนองนี้นะ มีผลไปถึงห่วงโซ่ต่างๆนะที่ได้รับผลจากการ วันหยุดยาวในครั้งนี้นะครับ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าเตรียมเวชภัณฑ์และยาโดยเฉพาะฟาวิพิราเวียพร้อมแล้วเนื่องจากต้องเตรียมรับมือกับโควิดนะครับมีการเดินทางใกล้ชิดมากขึ้นแน่นอนว่าเป็นความเสี่ยงโดยเฉพาะ2สัปดาห์หลังจากนี้ครับ